นาน อยากจะให้มีเพลงรักหวานชื่นคลอเคล้าบรรยากาศ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของการอยู่ในภวังค์ มันเป็นช่วงเวลาของความสุข ผมอยากจะบอกน้องทั้งสองคนว่า เริ่มครับจีบเลยครับ
นี่
เดี๋ยว
ชวนทะเลาะ
นี่ไง
อะไร
พี่ดู
เดี๋ยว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 
พี่ดูครับ
พี่ดูหลอกหนูอ่ะ
เดี๋ยว
ความรู้สึกผมนี่คือยังไงรู้ไหม
อะไรอ้าวไอ้นี่
แบบแบบอารมณ์แบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อารมณ์แบบไอ
อุตส่าห์ไปเลือกมา
อารมณ์แบบที่ไอ้ขวัญนะเนี่ย
ไอ้ขวัญน่ะทำไม
ที่นั่งเตรียมตัวผมแต่งตัวมาอย่างดีถ้าผมรู้ไปไอ้ขวัญผมใส่บ็อกเซอร์เกงในออกจากบ้านเลย
โอ้ยนี่แต่งตัวดีแล้วเหรอเนี่ยนี่เขาเรียกว่าแต่งตัวดีแล้วใช่ไหม
เออคุณครับคุณ
และและและดีๆแหละครับ
อันนี้สวยไม่ได้ดี
เดี๋ยววินเอาทีละเคลียร์ทีละฝั่งนะเป็นผู้หญิงสวยพูดพูดจาคุยกันรู้เรื่องนี่คือนี่เลยวิน
ครับ ครับ คือขวัญเนี่ยตรงนะครับจริงๆ
ตรงสเปค
ตรงหนึ่งอย่างเลย
คือ
เป็นผู้หญิง
จริง เฮ้ยแกทำให้พี่นี่พี่
ใครบอกหนูอาจจะเป็นกระเทยแปลงเพศมาก็ได้ค่ะ
เอออ่า
อ๋อจริงเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เออแปลงเพศมานี่เป็นลูกกระเดือกด้วย
ไม่ใช่สเปคเลยเหรอ
ก็จริงๆก็น่ารักก็น่ารักแต่ว่าแต่ว่าขวัญเนี่ย
แต่ แต่
วินว่าวินคงไม่ใช่สเปคเขาหรอก
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาอะท่าทางชอบคนโรแมนติก
มี
ใช่ไหม
แล้วเราอ่ะนี่ไงโรแมนติกนี่นี่นี่โรแมนติก
วินไม่อะ ครับ
ไม่ใช่เหรอ
โรแมนติกหมดเลยแต่ถ้าอยู่นิ่งๆเงียบๆนะจะเป็นผู้ชายดูดีมาก
อ่า ถ้าไม่ทำอะไรเลย
แล้วแล้ว
พอใช่พอพูดออกมาคำเดียวนี่หมีอยากกัดคอเลยเนี่ยเนี่ยหนูอุตส่าห์ไปนั่งถักนั่งปั่นนั่งติด
นิ่งอยู่ <laughs> นี่ทำเองเลยนะ
แล้วนี่มีชื่อให้ด้วย
มีชื่อด้วยนี่นี่นี่ขวัญ
จะเอามาให้
เอามาให้ไหมให้เอาแลกกันเลย
เอาไม่ไม่ให้แล้ว
พี่ดูครับ
อ้าว
จริงๆวินเชื่อนะว่าเขาทำเองโดยก็คือหมีเนี่ยซื้อมาแล้วซื้อมาอยู่แล้วแล้วก็
เพราะ
ไม่ได้ซื้อ
ทำเองแค่ ที่ทำเองก็คือถักตรงนี้
ไม่ได้ถัก
ใช่ป่ะ นะ
เขาเป็นคนถัก
ด้วย แต่คือความตั้งใจของขวัญคืออะไรรู้ป่ะพี่ดูบอกว่ามาให้พี่คนนึงที่พี่ดูการันตีว่าเป็นคนดี
นี่ไง
วินว่านี่
แล้วพี่คนนั้นเนี่ยเขาชอบโดเรมอน
นี่ไง
น้องก็เลยถักอันนี้ให้โดเรมอน
นี่ไง แล้วแกจะไม่ให้เหรอ
เก็บไว้ให้รู้ว่าพี่วินเขาอยากให้เก็บไว้กับตัว
โอ้โห
เราอ่ะให้เข้าไป
อ่าวินให้ไปเพราะยังไงพรุ่งนี้มันก็เหี่ยวละเก็บไว้ก็ไม่ได้
ไม่จริงหนูไม่เชื่อ
โอ้โห
อะไรขึ้นมาอ่ะ
หนูไม่เชื่อหรอกพี่วินไม่ได้ให้หนูด้วยใจจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะจิ้มจมูกเขา
อ่ะ
นี่
แล้ว
โอ๊ยติด
นี่ไม่รู้อะไม่รู้อะเดี๋ยวแกสองคนไปนั่งเลยพี่อุตส่าห์ให้เขาปิดร้านนะเว้ย
ครับ อ่ะ ไม่ใช่ว่าเขายังไม่เปิดแล้วครับพี่
เหมือนกันการปิดร้านเขาเนี่ยเราเรามาตอนเขายังไม่เปิดก็เหมือนกับปิดร้าน
อ๋อโอเค
เพราะร้านยังไม่เปิด
อ่า
ฟังแต่เวลาบอกว่าเราปิดร้านเขาเนี่ยมันฟังดูเท่กว่า
อ๋อ
โอเค
เข้าใจไหม
แค่นั้นเองไม่มีอะไร
ใช่แค่นี้เขาต้องมาทักกัน
แต่ผมยอมรับว่าวิวสวยจริงๆ
แผนล่มหมดเลยผมกำลังจะเป็นนึกว่าจะเป็นตอนที่โรแมนติกแบบว่าหวานสวีทคู่คู่จิ้นคู่ขวัญที่
ครับ
เอ้ย
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ดอกไม้เขาก็สวยนะมีเทสในการเลือกนะ
นี่วินเลือกเองเลยนะ
ไม่เชื่อหรอกไม่จริง
กระดาษนะครับ
วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเรามีมหาบัณฑิตสองท่านเลยนะครับ
ครับ
นี่เพิ่งจบนี่ กำลังใจกับเยาวชนทุกคนครับว่าอย่างนี้ยังจบได้ครับ น้องขวัญครับ
อย่างนี้คือยังไงครับพี่พี่ดู
อย่างนี้ครับ อย่างนี้ฮะยังจบได้ฮะ
ก็เรียนเยอะไงเรียนเยอะมากเลยเป็นแบบนี้
ตอน ตอน ตอนที่ไปเจอเขาครั้งแรกนะครับ
อ่า
เขายังไม่เข้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับแล้วก็เขาก็โดดประถมนิเทศมาเพื่อมาเวิร์กช็อปอะไรเกี่ยวกับละครเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
วินบอกขวัญวันแรกขวัญก็โดดแล้วเหรอถ้าขวัญพฤติกรรมอย่างนี้นะขวัญเรียนไม่จบหรอกสี่ปีอ่ะ
ดีมากเลย
วินพูดอย่างนี้เลยครับ
สอนน้องมันแล้วมันเป็นมันว่าไง
ใช่
ก็นี่ไงทุกวันนี้ความสัมพันธ์เลยเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพูดแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรก
ขวัญมันก็บอกว่าพี่คอยดูหนูจะจบให้ได้
เฮ้ยแต่ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาได้พิสูจน์สิ่งที่คุณไปปรามาสเขาไว้ได้นะ
เออ ใช่ แต่นี่เขาไม่เพียงแต่จบปริญญาตรีแล้วก็จบโทพร้อมๆกันคือแบบปี
อะ
พร้อม
เดียวกัน
พอๆกัน
กันใช่
อะไรเงี้ยครับ
เราจบโทอะไร
พี่ เอ็ม บี เอ เหมือนกันค่ะ
โอเคสเปคขวัญเป็นไงถ้าแบบนี้ไม่ใช่
เออ
เอาจริงๆนะนี่อยากรู้จริงๆ
คือจริงๆพี่เขาก็ดีค่ะแต่ว่า
ตอนนี้มีแฟนปะ
ไม่มีค่ะ
เอ้ยแล้วคนที่วินบังเอิญไปเจอที่ไอ้ห้างอ่ะ วินเล่นวินเล่น
ห้างไหน
วินเล่นไปเจอ
ต้องหาทางไหนด้วยนะเพราะมีหลายคนด้วย
เออ
<laughs> ใช่
โอ้โห
ต้องบอกบอกก่อนนะ
แบ่งโซนกันแบ่งโซน
อ่า
อืมจะ
ครับ
อ่ายังไงยังไง
ได้จำชื่อ
สเปคเราเป็นไงสมมติถ้าสมมุติมีพรวิเศษได้ดังใจเลยเนี่ยผู้ชายคนนั้นเป็นยังไง
อืมชอบเหมือนคุณพ่อค่ะ
อ่า
เหมือนเหมือนกับว่าเรามีคุณพ่อเป็นฮีโร่เหมือน
อ่าคุณพ่อเป็นตำรวจเป็นคุณพ่อมีวินัย
ใช่คุณพ่อเป็นตำรวจ มีวินัยชอบผู้ชายที่เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบ
เอ่อแต่งตัวแต่งตัวสะอาด
ครับ
ผู้ชายใจเย็นแต่งตัวแบบชอบผู้ชายแต่งตัวเก่งสะอาดเนี้ยบ
อืม เนียบเนียบ เนียบอ่า
แล้วขวัญมีระเบียบไหมครับ
ใช่แล้ว ไม่มีไงเลยต้องการผู้ชายที่เขามีมาเติมเต็มขวัญไงเรา
แล้วขวัญแต่งตัวสะอาดไหมครับ
สะอาดนะก็ไม่เหม็นอ่ะ
แล้วขวัญเนียบไหม
เนี่ยจะมีปัญหาอะไรกับขวัญนักหนาเนี่ยฮะ
ไม่ก็คืออยากได้แบบที่ตัวเองไม่มีเลยไงเรื่องของเรื่องอะ
อ้าวก็มาเติมเต็มไง
ใช่เขา
อ๋อ
นิสัยนิสัยที่ต้องการเลย
คนคิดเป็นนะคะมันเหมือนกับแบบเป็นทุกอย่างให้เราได้อย่างเงี้ย
เป็นที่ปรึกษาได้เป็นเหมือนพ่อไง
เป็นใช่เป็นเพื่อนด้วย
อ่า
วินรู้แล้ววินรู้แล้วก็คือขวัญน่ะไม่คิดอะไรเลยไงขวัญเลยอยากให้อีกคนเนี่ยมาช่วยขวัญคิด
เป็นพี่ชายด้วย
แล้วขวัญก็จะจะไม่ทำอะไรเลยก็ให้ไอ้คนนั้นมาทำ
มามามาถูกทางแล้ว มาถูกทางแล้วครับ
ทุกอย่างก็คือไอ้คนนั้นแหละ
ใช่
เริ่มรู้สึกว่าสเปคยากละอาจจะหายากหน่อย
ไม่ยากนะคนดีๆก็มีเยอะแยะแบบที่ขวัญต้องการอ่ะมี
อ่า
อืมอย่างน้อยก็ต้องเป็นหนึ่งในล้านแหละ
แล้ว ฝั่งเราอะไปไปนู่นมีไหมมีใครมาจีบเราไหม
มีลูกแล้วตอนเนี้ย
อ่า
เออที่ที่หายไปอาจจะมีลูก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ที่หายไปมีลูกแล้ว
เย็บ
จริงๆมีภาพอุ้มลูกเลยนะแต่เป็นหลาน
อืม
ลูกพี่สาว
ลูกพี่สาวอ่ะ
ก็ยังยังไม่มีอะครับอยู่ที่นู่นก็คือส่วนใหญ่วิก็เอ่อค่อนข้างยุ่งกับการเรียนแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตจัดการเรื่องส่วนตัวเราที่เราต้องทำอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ที่นู่นค่อนข้างตัวคนเดียว
อ่า
แบบมาก
ไม่เจ้าเสน่ห์เลยเหรอนี่โอ้โหบัตรคิวเลยนะนี่ วินไม่อยู่นี่โอ้โหคนมาจีบเพียบอ่ะ
ๆครับ ด้วยความอาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นเราเราไม่ใช่คน local ที่นู่นด้วยใช่ไหมครับก็คือพวกฝรั่งที่เขาเป็นอเมริกันเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรามากแต่ด้วยความที่
ครับ อ่า
วินเป็นคนไทยคนเดียวมันเลยค่อนข้างจะแบบเหมือนไม่ไม่ค่อยแบบว่าเข้ากับกลุ่มไหนเลย
อ่า
แบบว่าบางครั้งคนจีนเขาก็อยู่จีนไต้หวันเขาอยู่ไต้หวันอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะ
ใช่ใช่ แต่เราดันไม่ค่อยมีกลุ่มคนไทย
ใช่เราคือไม่มีคนไทยเลยมีเป็นคนเดียวอะไร
อ๋อเขาเปลี่ยนไปไหมน้องขวัญ
ไม่อ่ะ
เอาแต่ก่อนแต่ก่อนในกองเป็นไงเห็นเขาบอกแกเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
คือก็ก็ ใช่ค่ะ
เก้าปีอะไร
เห็นกันเห็นกันมาก็เกือบเกือบสิบปีที่ขวัญบอกพี่วินแบบเก้าปีได้อ่ะ
อ่าอ่า ใช่จ้ะเขาเป็นไง
เหมือนขวัญเป๊ะเลยว่าไม่รู้สึกว่าพี่เขาจะเป็นพี่กว่าขวัญจะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่เวลาขวัญแกล้งไปเนี่ยสนุกไงแกล้งไปแล้วไม่นิ่งไงแกล้งไปแล้วมีเอฟเฟกต์ตีกลับ
อ่า
แกล้งไปแกล้งกลับอะไรเงี้ยเออแกล้งเราออกอาการมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันสำเร็จผลมาสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแกล้งกัน
แกล้งแล้วออกอาการอ่า อ่า ชอบแกล้งกัน แล้วพอกลับมาเป็นไง
ก็เหมือนเดิมเนาะวางตัวเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
เออ เออฮะ
ก็เป็นอันหลัง <laughs> แต่พี่เขาเป็นการเป็นงานอะอย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ยเวลาว่างสมัยก่อนพี่เขาจะเล่นเกมแต่พอตอนโตเนี่ยพี่เขาเริ่มเป็นคนทำงานเป็น
สมัยนี้
businessman แล้วเขาก็จะเอ่อทำงานเกี่ยวกับเอ่อเรื่องรูปใต้น้ำมาแต่งทำเพื่อทำเป็นโปรเจกต์ของให้เกิดให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอารูปมาโชว์มาอวดให้ที่คนในกองดู
อ๋อ
คือวินชอบดำน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชอบถ่ายรูปใต้น้ำด้วยคือหลักๆที่ชอบดำน้ำเนี่ยก็คือชอบถ่ายรูปใต้น้ำ
เออ ความฝันคุณคือ
จริง
อยากจะ
จริงๆอยากเป็นนักถ่ายรูปใต้น้ำแบบโดยเฉพาะเลย
แบบมืออาชีพเลย
ใช่แต่ว่าฝีมือเรายังไม่ถึงเราก็ประมาณว่ากึ่งกึ่งมืออาชีพดีกว่าจริงๆตัวเองก็คือเพิ่งเพิ่งจบเพิ่งเรียนจบครูด้วยสอนดำน้ำครับ
เป็น instructor ระดับ instructor ผู้ผู้ออกใบอนุญาตให้นักดำน้ำเลยนะ
ก็เพิ่งจบเป็น instructor ครับ ใช่ แต่ถ้าเจอนักเรียนแบบนี้ก็
ครับ
พูดดีๆนะ
ส่ายหัว หัวไวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อหัวไวหัวไว
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้ได้ทำยังจริง
ทำครับก็คือเอ่อทำร้านดำน้ำอยู่นะครับ
ๆเหรอ
ใช่ทำร้านดำน้ำอยู่ตรงแถวแถวทองหล่อเนี่ยครับ
ฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นครูสอนดำน้ำด้วย
เป็นครูสอนแต่ว่าส่วนตัวก็คือไม่ค่อยได้เข้าไปสอนเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ
มีลูกศิษย์บ้างยังเนี่ย
มีครับ
มีเยอะเลยอ่ะ
มีครับ
จริงว่า
ก็มีลูกศิษย์มีคนมาเรียนบางครั้งวินว่าง
ขวัญไม่ไปดำน้ำอ่ะดีนะ
วินก็
ไม่รอดไม่รอดเดี๋ยวหนูดำน้ำแก้มพี่วินพี่วินดึงสายออกซิเจนออกปุ๊กตายพอดี
บ้าเขาเป็นครู
บ้าใครทำอย่างนั้น
ไม่เอาหนูไม่
เขาเป็นครู
โอ้โ
เสี่ยงหรอก
ทำไมไม่เขาไม่เล่นกันอย่างนั้นนักดำน้ำอ่ะเล่นไม่เล่นอย่างนั้นไม่ได้
ห โอ้ย ครับ
ไม่เอาอ่ะหนูกลัว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะว่าถ้าว่างก็คือจะไปช่วยลงสระช่วยสอนในสระอะไรเงี้ยครับ
อ่า
นี่นี่ชูมือชูมือที่ ที่คราวที่แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่วินดำน้ำ
แล้ว
เอามือมาโชว์ให้ดูว่านิ้วมือลอก
แล้ว
ลอกเป็นแผ่นเลยค่ะแล้ววิธี
หนังนิ้วมือลอกเป็นแผ่น
หนังนิ้วมือไปโดนปะการังใช่ไหม
ที่โชว์ให้เขาดูเนี่ยคือกะว่าจะแกล้งเขาแบบให้เขารังเกียจอะแบบยี่เราไปถูๆอะไรเงี้ยแต่เขาไม่รังเกียจ
ว่าเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย
งง
เลยแกล้งไม่สำเร็จ
ไม่อ๋อ
ครับ
งงงงว่าเฮ้ยมันเป็นขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าลอกออกมาเป็นแผ่นใหญ่มากเลยพี่
งงว่าทำไม อ่า
แล้วพี่เขาก็เอาไปเล่นต่อนี่ฟังไว้นะคะคนมีสมองก็เล่นกันอย่างนี้
เล่นยังไง
ถ้าเป็นปกติเราก็จะปั่นทิ้งหรือเล่นดึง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 ใช่ไหม
เอาหนังมือมาดึงเล่น
นี่เอาไปสแกนเอาไปสแกนใน iPhone
คือตอนแรกเนี่ยวินก็บอกว่าดูนะครับ
เออผมอยากรู้ไอ้พวกสแกนเนี่ยพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์บางอันมันมีสแกน
นิ้วก้อยเนี่ย ครับ
Fingerprint อ่า
ใช่วินดูนะครับบอกนิ้วก้อยเนี่ยวินไม่ได้ add ไว้นะวินไม่ได้
อ่า
add เข้าไปวินก็สแกนมันก็ไม่ผ่านใช่ไหมครับทีนี้วินก็บอกว่าวินจะเอาหนังจากนิ้วนางเนี่ยซึ่งซึ่งมีอยู่ในข้อมูลนะครับ
อ่า ครับ
อ่าวินเอาหนังนิ้วนางมาแปะตรงนิ้วก้อย
อ่า
แล้ววินก็สแกนโอ้มันเข้าได้
ได้ไหม
ทำได้
เป็นคนฉลาดเล่นครับ
ฉลาดใช่ก็ไม่ได้ว่าอะไรคนโนบอกฉลาด
เนี่ย แต่แต่เป็นคนโรแมนติกไหมฮะ
โอ้อันนี้ไม่เลยครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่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 ค่อยเท่าไหร่
ถ้ามีแฟนแฟนต้องโรแมนติกไหมวันวาเลนไทน์วันเกิดต้องมีอะไรจัดเซอร์ไพรส์อะไรไหม
ต้องมีไม่มีงอนตายเลย
จริง
งอนร้องไห้ที่มูโป่งเลยจริง
ถ้าอยู่ๆแฟนไม่โทรมาเลยหนึ่งวันหายไปเลย
อ่า หายไปเลย สิบสองชั่วโมง
อ่ะ
ไม่มีทาง
งอนไหม
สมมุติมันเกิดขึ้น
เฮ้ยเราเป็นห่วงเขานะอย่างนั้นนะว่าเขาหายไปทำไมอ่ะหรือถ้าเกิดหลับไหลตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
มันไม่ตายกันง่ายๆหรอกคนเรามันอยู่ๆอ่า
อ่ะเพราะ อ่ะบางทีถ่ายละครเข้าฉากบางทีแบบสิบสองชั่วโมงบางครั้งอาจจะมันหยุด
ไม่มีทางคนเราตื่นขึ้นมาก็ต้องอยากคุยกันก็ต้องฮัลโหล say hello กันแหละแต่ถ้าเกิดว่าหายไปเลยไม่โทร
ถ้าไม่โทร ถ้าไม่โทร
มันก็ต้องมันก็ต้องมีเหตุอุบิเหตุอะไรสักอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีคำว่าลืมถ้าว่าลืมเราแสดงว่าเราไม่สำคัญแล้วเขาก็ไม่เห็นค่าเราก็อยู่ห่างๆกันดีกว่า
หายไป ลืมโทรติดงาน โอ้โห
ตื่นมาต้องโทร
มันมัน
เออ
ก่อนเข้าน้ำต้องโทร
ก็ ออกไปทำงานต้องโทร
อ่า ไม่ออกต้องโทร
อ่า
ไม่ใช่คือคนเรามันต้องแบบเหมือน ไม่รู้ว่าอย่าง
ต้องพิเศษ ต้องทำให้ฉันรู้สึกเป็นคนพิเศษตลอดเวลา
ไม่ไม่ใช่พิเศษอย่างนั้นคือคนเราถ้าเรารู้สึกดีเราจะอยากคุยกับเขาเองไปในตัวพี่ดูมันไม่ใช่ว่าแบบเราลืมเขาไปหรอกอย่างสมมติว่าเรามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเล่าให้คนพิเศษของเราฟัง
ถ้าคนที่คุณชอบเป็นอย่างนี้คุณไหวไหม
ก็เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
มันขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราแบบว่า
รักเขามากแค่ไหนแค่นั้น
อ่าก็ส่วน
รักมากรักมากไหวไหม
เอง
ก็ก็คงต้องลองดูอะแต่ว่าในอนาคตมันก็อาจจะต้องแบบเหมือนจูนกันป่ะครับใช่ไหม
เออไม่แต่พูดจริงต้องลดลงมาหน่อย
ว่าเจอคนละครึ่ง
เห็นบอกว่าคุณชอบดนตรีด้วยเหรอครับ
ครับ
คุณคุณวิน
อ่า จริงๆส่วนตัวเนี่ยเล่นดนตรีไม่เป็นเลยสักชนิดนะครับก็ร้องเพลงได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เก่ง
อ่า ฮะ ฮะ
ได้เหรอ
มาก อ่าก็น่าจะดีกว่าขวัญหน่อย <laughs> นั่นแหละครับก็คืออ่าวินก็เลยคิดว่าอยากจะเล่นดนตรีเป็นสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ไอ้ไอ้อูคูเลเล่มันฮิต
อ่า อ่า
เราก็เลยว่าเอาว่าลงทุนไปซื้อมา
อ่า
ต้องเล่นให้เป็นให้ได้
จ้ะ
อะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะ ก็เลยเอามาเล่นฝึกเล่นเองดู YouTube ถามพี่ชายบ้างเขาเล่นกีตาร์เก่งก็ถามเขา
ขอฟังหน่อยอ่าเอาเอามาอุปกรณ์ส่งมา
อ๋อขอบคุณครับ
ขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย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 
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะแมงสาบเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ยากไหม
ไอ้
อะไร
โอ๊ย อะไรอ่ะ
อะไรขวัญเอากระดาษทรายมาถูวินทำไมเนี่ย
หัว
พอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันหัวแตก